ครับ
พร้อมนะจ๊ะ
พร้อมครับ
อยากจะซับนงซับหน้าก่อนไหม
นิดนึงก็ได้ครับ
อุ้ยคนมันหล่ออยู่แล้วเนาะเอาจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้เตรียมความพร้อมสักเล็กน้อยทีมงานมาค่ะ กระดาษทิชชู่ที่ซับไปนั้นถ้าใครอยากได้เอาไม่มีเนาะ เมื่อกี้แอบเห็นนะใครที่บอกว่าเสื้อตัวนี้อยากได้เลยแบบไม่ซักพี่ใช่ไหม เอ๊ะข้างหน้าอุ้ยมีการยื้อแย่งกันเกิดขึ้นหรือเราจะทำเป็นแคมเปญประมูลเสื้อใส่ไม่ซักจากศิลปินอ๋อไม่ได้นะ <laughs> หยอกเล่นแล้วข้างหน้าเอาจริงด้วยนะข้างหน้าเอาจริงด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับลำดับถัดไปจะเป็นการถ่ายภาพนะคะร่วมกับผู้บริหารนั่นเองค่ะสำหรับช่วงเวลานี้ช็อตแรกขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะคุณจิรพรคงดำผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันมหาชัยขอเสียงปรบมือค่ะ และขอเรียนเชิญท่านต่อมาคุณวุฒิพรธิระวายามกุลผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลมหาชัยขอเสียงปรบมือค่ะ นะคะเดี๋ยวมองกล้องด้านหน้านะคะสื่อมวลชนของเราทุกแขนงรออยู่ที่นี่แล้วเหล่าบรรดาสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ mini heart หน่อยไหมคะ น่ารักน่ารัก จากใจเราส่งถึงคุณลูกค้าทุกท่าน ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านยืนรอสักครู่เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งช็อตค่ะแล้วสำหรับช็อตต่อมาค่ะขอเรียนเชิญทีมผู้บริหารห้างโรบินสันมหาชัยเรียนเชิญทุกท่านเลยขอเสียงปรบมือหน่อย วันนี้นะคะอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรากับการจัดงานโรบินสันยีนเฟสค่ะ นิยมยีนร่วมกับห้างสรรพสินค้าโรบินสัน เมื่อกี้นี้ทีมผู้บริหารนี่เซิ้งสะบัดเหมือนกันนะคะ <laughs> ม้วนจอยม้วนจอย ขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านด้วยเย้